สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะครับในปีขาน 2565 เนาะปีนี้เป็นปีเสือ ก็ ในนามของอาจารย์พล โหรกฤษณะเนาะ ก็ ขออาราธนาบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรัตนตรัยทั้งหลายปู่ฤาษีทุกพระองค์นะครับบรมครูปู่โหร อวยพรให้ทุกท่านมีความสุข เนาะสุขมากๆเลยเนาะอย่ามีความทุกข์เลยเราเป็นนักพยากรณ์เราอยู่ในสายของนักพยากรณ์เราเป็น ดาวพฤหัสบดีเราต้องทำตัวให้มีความสุขมากๆเนาะเป็นดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์ ก็ทำตัวให้มันมีความสุขมากๆเป็นความหวังให้แก่ตัวเองแล้วก็เป็นความหวังให้แก่คนอื่นเป็นแสงสว่างให้แก่ตัวเองด้วยแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นด้วย เนาะมองโลกในแง่ดีให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองในการดำเนินชีวิตแล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นด้วยในการดำเนินชีวิตในการต่อสู้ เห็นไหมแล้วก็ขอให้ทุกคนน่ะประสบความสำเร็จ ในการศึกษาเล่าเรียนโดยเฉพาะในวิชาโหรวิชาโหราศาสตร์ทุกแขนงเลยอยากเรียนในสายของจักรราศีโงเ่เฮงฮวงจุ้ยลายมือ เลข7ตัวกี่ฐานก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจปรารถนา นะแล้วก็ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยอย่า เป็นโรคที่เขาฮิตกันตอนนี้โควิดอย่าไปเป็นเลยนะไม่ใช่ว่าฮิตก็อยากฮิตตามไม่ต้องไปเป็น นะสุขภาพ ร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงนะดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จใน การประกอบอาชีพตัวเองด้วยมีชื่อเสียงที่โด่งดัง เงินทองหลั่งไหลมาทั่วทั้ง8ทิศ เนาะแต่ไม่ใช่ว่ามีเงินทองไม่ทำมาหากินเลยนะก็ต้องทำมาหากินด้วยเนาะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะครับเนาะ ใน การศึกษาเล่าเรียนมันก็ไม่มีคำว่าสายหรอกไม่ว่าจะอ่อนกว่าหรือไม่ว่าจะอ่อนหรือว่าจะแก่แค่ไหนมันอยู่ที่หัวใจรักอยู่ที่ใจรักก็ให้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาในการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ช่วยเหลือตัวเอง นะให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา เฮงๆรวยๆร่ำรวยกันทุกคนใช้วิชาความรู้ ที่ตัวเองได้เล่าเรียนมาเนี่ยในสายของนักพยากรณ์ในสายของหมอดูก็ไปช่วยเหลือสังคมด้วยนะ นอกจากช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ไปช่วยเหลือสังคมด้วย ไปดูดวงทำบุญทำทานทำผ้าป่าทำกฐิน นะช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กยากจนไถ่ชีวิตโคกระบือวัวควายหมาแมวก็ไปช่วยกันเข้าใจไหมอย่างน้อยก็ เอาเงินที่ได้มาก็ไปช่วยเหลือไปบริจาคให้แก่สาธารณประโยชน์ด้วยช่วยเหลือตัวเองด้วยครอบครัวตัวเองด้วยเห็นไหม มีแต่ทางบุญทางกุศลมีแต่ความดีทั้งนั้น ก็ให้ทุกคนระลึกอยู่ใน จารีต จรรยาบรรณประเพณีของนักพยากรณ์เอาไว้ให้จงดี นะมีจารีตของตัวเองมีครรลอง ของตัวเองมีครรลองของความเป็นศิษย์ที่ดีเนาะ มีครรลองแห่ง การเป็นนักพยากรณ์ที่ดีเนาะคอยคิดพิจารณาตัวเองว่า ฉันเนี่ยทำอะไรไปแล้วฉันมีความดีในส่วนไหนฉันจะทำในส่วนไหนให้มันดีขึ้น ก็ต้องคิดแล้วก็วางแผน ชีวิตให้มันดีแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตในปี 2565 แล้วก็ปีต่อๆไปให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังใครที่ยังโสดอยู่ก็ขอให้ได้แต่งงานนะ ใครที่แต่งงานแล้วก็สับรางให้ดี <laughs> ไม่ใช่ใครที่แต่งงานแล้วก็บริหารความรักให้ดีแล้วกันเนาะมีความสุขกันทุกคน สวัสดีปีใหม่ นะทุกคน ขอบคุณมาก สวัสดีทุกคนมีความสุขสวัสดีนะ โชคดีครับสวัสดีครับ